นิมนต์จอ นิมนต์
กับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้พระเดชพระคุณพระโสภณ วัชรากร เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ธรรมยุต ได้นำคณะสงฆ์ ทำการอัญเชิญเพลิง
ให้ติดให้ติดให้ติด
หลวงพระราชทาน เพื่อทำการประชุมเพลิงของท่านได้ประนมมือน้อมจิต น้อมใจของท่าน ส่งสรีระสังขาร
ยืนเลยครับ
ของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราลังการ หลวงปู่ชลอกิติสาโร
เอาทุกคนพนมมือขึ้นทำจิตใจให้สงบนิ่งๆ หลวงปู่บุญเรืองจุดไฟแล้ว ขอน้อมถวาย แล้วต้องติดทั่วๆ ไม่ทัน
โอเคครับโอเคติดแล้วครับ
เอา นิมนต์คณะสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ สวดอิติปิโสสักสามจบเด้ <coughs> เอาอยู่ข้างบนตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ร้อน เอานิมนต์หลวงพ่อจิรวัฒน์
กับญาติโยมทุกท่านนะครับก็สามารถที่จะสวดมนต์ไปพร้อมกับพระสงฆ์ได้เลยนะครับดังๆเลยนะครับส่งศีลสังขารหลวงพ่อไปพร้อมกัน
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุปปานมกรังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะ อะระ หังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โรกวิโต อนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวะติสวะขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันเทติโก อาการิโก เอ หิปัสสิโก โอ ปนยิโก ปัจจตังเว ทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ โอ ชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ดักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสส ติ
ปิโส
ภะคะวังอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โรกวิโต อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวะติสวะขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันเทติโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอ ยุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอันธปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ
โส
ภะคะวังอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกเวโท อนุตตโร ปริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันเทติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเว ติตา โพวินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆยะติตังจัตตาริปริสยุคานิอัตถมริสปุกลาเอสะภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุ ญญังเขตังโลกัสส
กัสส
ติ
ครับ เดี๋ยวก็จะมีแสดง
เดี๋ยวนิมนต์ ไฟเทศหน้าไฟ อย่าเพิ่งหนีนะ อย่าเพิ่งหนีนะวันนี้วันอาทิตย์ ฟังธรรมซะก่อนฟังธรรมพระป่าซะก่อน มันมาร่วมเอา
กลับเป็นความโชคดีของพวกเรานะครับที่จะได้มีโอกาส สดับรับฟังการบรรยายธรรม หลังจากที่มีการประชุมเพลิงนะครับเป็นบุญกับพวกเรา สร้างบุญกันเต็มเปี่ยมเลยนะครับ พระครูสมุสุชินปริปุณโญนะครับจะเป็นองค์บรรยายธรรม
อาราธนาธรรม
ครับ ทุกท่านหันหน้า
ขอในทางไงครับ
ก็หันหน้าทางเมรุนี้ก็ได้นะครับ พวกเราตั้งใจสดับรับฟังพนมมือนะใครได้ฟังการเทศนี้แล้วจะไม่เจ็บไม่จนนะครับจะมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขไม่อยู่ร้อนไม่นอนเป็นทุกข์นะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับ อย่างนี้หาได้ยากนะตามกาลสังขารของหลวงปู่ของเราตั้งใจสดับรับฟังนะครับ พระมันจะโลกาธิปติสัมปติ กาดอัญชริอันทิวรังอายาจาทา สันติทัสตาประชคาชาติกร เทเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
ครับกราบขอ <coughs> อนุญาตแด่พระมหาเถระ ทุกๆรูป แล้วก็คณะสงฆ์ทั้งหมด <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเบสังขาราอนิจจาติ สัพเบสังขาราดุขขาติ สัพเบสังขารา อนัตตาติ นิมิตตังสาธรูปานัง กตัญญูกตเวทิตาติติ ขอ <coughs> กราบนมัสการ แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ และสวัสดีกับหมู่เพื่อนสาธรรมิกะทุกๆรูป ขอเจริญพรแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน วันนี้เราและท่านทั้งหลายได้มาพร้อมใจกันมีจิตอันเดียวกัน แสดงออกถึงความระลึกถึงพระคุณ อันสูงสุดของหลวงปู่ของเราที่ได้ละสังขารไป แต่ความหลวงปู่นั้นละสังขารไป รูปแตกนามดับลงตามสภาวะตามกฎธรรมชาติ แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่ที่ไม่สามารถดับไปได้ คือบารมีแห่งหลวงปู่เมตตาของหลวงปู่ คุณธรรมของหลวงปู่ ที่มีอยู่ในหัวใจของหลวงปู่ ของเราแล้วก็ ที่มีแด่พวกเราทุกท่านทุกคน ที่ได้สัมผัสกับหลวงปู่มากมายขณะที่หลวงปู่ได้มาเป็นเจ้าวาดแห่งวัดเพชรวนารามแห่งนี้ และเป็นอารามหลวงด้วย ชลอยว่า หลวงปู่กับพวกเราทุกท่านทุกคน ได้เกิดร่วมกันมาได้สร้างบารมีร่วมกันมา ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล สะสมความดีด้วยกันมา ในการให้ทานบ้างรักษาศีลบ้าง เจริญสมาธิภาวนาบ้าง ชาตินี้เราจึงได้มาเจอหลวงปู่ที่งดงามทุกสิ่งทุกอย่าง กายก็งามใจก็งาม คุณธรรมก็งามเมตตาก็งาม เราและท่านสามารถสัมผัสได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านทุกคนจึงได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์บังเกิดขึ้นกับสถานที่วัดเพชรวนารามแห่งนี้ ไม่ได้เคยได้เจอกันบ่อยๆนักสิ่งที่เป็นแบบนี้ ทุกคนได้มาด้วยหัวใจทำด้วยหัวใจเสียสละด้วยหัวใจ หลวงปู่ได้แสดงออกถึงความเป็นสัจธรรม สัจจะแปลว่าความจริงธรรมะแปลว่าธรรมชาติ ธรรมชาติที่มันเป็นความจริงทุกคนหนีไม่พ้น ความแก่หนึ่งความเจ็บหนึ่งความตายหนึ่งนี่เรียกว่าสัจธรรมที่แท้จริง หลวงปู่นั้นมีคุณธรรมยิ่งใหญ่มีบารมีมากขนาดไหนแต่หลวงปู่ก็ต้อง เป็นไปตามสภาวะกฎของความเป็นธรรมชาติเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่ในท่ามกลางและในที่สุดก็แตกสลายลง หลวงปู่ได้แสดงธรรมให้เห็นชัดเจนว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาอย่างชัดเจนเราและท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ สิ่งเหล่านี้ได้บังเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมีบารมีมากขนาดไหนก็ตาม สิ่งเหล่านี้ได้บังเกิดขึ้น เมื่อ 2,567 ปีณที่เมืองกุสินาราที่มกุพันธนะเจดีย์ พระมหากษัตริย์พระอรหันต์พราหมณ์แพทย์สูตรและก็จันทาน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่มีศรัทธากับ จอมปราชญ์ศาสดาเอกของโลก ได้แสดงความถึงความระลึกถึงพระคุณของจอมปราชญ์ศาสดาเอกของโลกก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จะมีบารมีสี่อสงไขยแสนมหากัปสร้างบารมีมาจน มา อุบัติขึ้นมาแล้วเป็นสิทธัตถราชกุมารเมื่อออกบวชแล้วพระองค์ก็ทรงมุ่งมั่นทำความภาคความเพียรด้วยความเอาจริงเอาจังกับชีวิตและความปรารถนาที่พระองค์ว่าจะอุบัติขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ในพระองค์ที่สี่ พระองค์ก็ได้อาศัยบารมีที่สะสมมาแต่ละภพแต่ละชาติด้วยความยากลำบาก พระองค์ในที่สุดพระองค์ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเมื่ออายุได้35 ปี หลังจากนั้นมาพระองค์ใช้เวลา ตั้งแต่อายุ35 ปีจนถึงอายุ80 ปีรวมแล้ว45 ปี พระองค์ได้ใช้ สติใช้สมาธิและปัญญาของพระองค์ท่านโปรดเวไนยสัตว์หรือถอนขนสัตว์ที่เชื่อในสิ่งที่ผิด เพราะฉะนั้นเราและท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคน การฟังเทศน์ฟังธรรมจะฟังให้เกิดประโยชน์ก็คือต้องเงียบโสดฟังตั้งใจฟัง ขณะที่ฟังอยู่นั้นเราจะไม่พูดไม่คุยกันเราจะได้อานิสงส์แห่งการฟังธรรมถึง5อย่าง องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน อีกไม่กี่วันนี้วันที่30มกรานี้ ก็จะเป็นวันครบรอบในการละสังขารขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนครบปีที่14หลวงตานั้นได้ละสังขาร วันที่30เดือนมกราคม2554นะปีนี้ก็2567รวมแล้วก็14ปี หลังการที่หลวงตานั้นละสังขารหลวงตาก็เป็นพระมีฌานมีญาณมีบุญมีบารมีมากบุญบารมีคือบุญบารมี ไม่มีใครที่จะสามารถทำลายได้ เหมือนบุญบารมีขององค์หลวงปู่ของเราที่ไฟกำลังเผาไหม้สรีระสังขารของหลวงปู่นั้น จอมปราชญ์ศาสดาเอกของโลกถึงแม้ว่าองค์จะมีบารมีมากเป็นศาสดาเอกของโลกเป็นครูบาอาจารย์ของเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้นที่เป็นสัจธรรมที่แท้จริงนำมาแสดง ด้วยเหตุและผล วันนี้หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโม ได้ท่านแสดงวานความเป็นสัจธรรมความเป็นของจริง ธรรมเป็นของจริงเกิดเป็นของจริงแก่เป็นของจริงเจ็บเป็นของจริงตายก็เป็นของจริงทุกสิ่งทุกอย่างหนีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แม้แต่จอมปราชญ์ศาสดาเอกของโลกเมื่อ 2567 ปีที่ผ่านมา ชาว กุสินาราและพระมหากษัตริย์7แคว้น7ทวีปใหญ่ๆ